สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับ มื้อนี้ก็เลาะอีกแล้วพี่น้องครับ เลาะมาถึง ภูแก้งคร้อคือเก่าครับ พี่น้องคุ้นๆบ่ครับนี่สวนเก่าเด้ครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่ให้พี่น้องมาเบิ่งทุเรียนเด้อครับจะมาเบิ่งพืชอีกชนิดหนึ่งที่ข้างเคียงกันนี่ครับนี่ก็คือหมังนัดนี่ครับ หรือว่าสับปะรดเนี่ยพี่น้อง อยู่กับเจ้าของเราแล้วครับบัดนี้เจ้าของโตแท้เด้ครับบ่แม่นใหญ่เขาเด้เนี่ย นี่ครับเจ้าของเราแท้ๆเลยเจ้าของไร่วิษณุเลยเนาะน่าเนาะ
ครับผม
เอาน่าสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ อันนี้น้ำซื้อเพิ่นรู้จักจักหน่อยแน่ๆนี่
ชื่อวิษณุชนังกลางครับผม
เนี่ยเจ้าของแท้เลยบ่ครับ
ตัวของตัวจริงครับผม
ไงเราเป็นผู้ดูแลเตือนบ่ครับ
<laughs> ใช่ครับ
เลี้ยงปุ๋ยเลี้ยงยาสอบถามได้จากเราเป็นบ่
<laughs> ครับผม
แต่ว่าเมื่อนี้ก็สิเฮ็ด
ได้ครับ
คลิป ทุเรียนอยู่ครับแต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปเป็นปลูกอันหมังนัดก่อนเนาะน่าเนาะ
ครับผม
อันน่ามามาใกล้ๆรู้เนี่ยหมังนัดอยู่ในร่องทุเรียนเนี่ย อย่าครับ เป็นหยังคือได้มาปลูกอยู่แกมทุเรียนหน้าเนี่ยมันเป็นไง
อ๋อก็มันเป็นพืชเสริมอะครับผม
โอ้เป็นพืชเสริม
ใช่ครับ ก่อน ทุเรียนจะใหญ่ครับ
อย่าเบิ่ง
จะโต
ปาดงามบ่พี่น้องครับ ปลูกหมังนัดนี่มันปลูกยากบ่น่ะ
ก็ไม่ปลูกยากครับ ก็ปลูกง่ายๆครับ
ปลูกง่ายๆเลย
ครับผม ก็ง่ายง่ายที่สุดแล้วครับ สับปะรด
เนี่ย โอ้เอาเอารถไถมาไถอย่างเงี้ยเนาะ
ครับผม
มันราคาดีติครับคือปลูก
ก็ราคาดีครับ
ราคาก็ดีพร้อม
ครับผม
โอ้ราคาดีพร้อมพี่น้อง พี่น้องอย่าว่าผมเว้าผู้หนึ่งเว้าลาวผู้หนึ่งเว้าไทยเลยครับ <laughs> เราฟังออกคือเก่าแล้วหน้าเนาะเอาครับเอาย่างไปเบิ่งเด้ เบิ่งดูครับเราปลูกนี่ในเนี่ยที่รวมๆแล้วก็สิหลายไร่ได้เนาะหน้าเนาะ
ครับผมยี่สิบไร่ครับ
โอ้ปลูกมังนัดหรือว่าสับปะรดเนี่ยพี่น้องพันธุ์นี้อย่างหน้าเนี่ยครับเนี่ย
ปัตตเวียครับ
ปัตตาเวีย ปลูกขายใน
โรงงานครับ
ให้โรงงานเลย
ครับ
โรงงานรับซื้ออยู่ใส่ครับ
อยู่ไอ้ระยองครับ
ปาดเพิ่นมาเอาฮอดพี่ติ
ครับผมส่งครับ
ปาดนี่ครับเพิ่นส่งโรงงานระยองเลยครับนี่ ปลูกมังนัดนี่เฮ็ดจังไดเนี่ยนะเอาผู้ใดอยากค้าเพิ่นอยากปลูกเนี่ยเอา
ก็ไม่ยากครับก็ เอาหน่อหรือเอาจุกก็ได้ครับ ที่เขาตัดหัวออกแล้วครับก็ก็ปลูกได้ครับก็
ใจ โอ้เอาจุกไปไปหน่วยมันน่ะ
ใช่ครับผม
เอาไปไหนย่างไปเรื่อยครับพ่อมีหน่วยไหนจุกที่ได้สาธิตครับ ฟังดูพี่น้องผลเราปลูก คู่กับหมากทุเรียนนะครับ ผู้ใดติดตามผมมาตลอดสิรู้ด้วยครับสวนนี้อยู่ใส่ <laughs> อยู่บ้านเอียงกูน่านี่แม่
บ้านห้วยหินลาดครับ
บ้านห้วยหินลาดด้วยครับเนี่ย สวนทุเรียนพันกว่าต้นนั่นแหละครับเนี่ยเบิ่งเอาครับ ผู้ใดอยากรู้ว่าครบพันบ่พันกับมันนับเอาด้วยครับผมบ่นับให้หรอก <laughs> มื้อนี้สิให้เบิ่งหมากนัดเนี่ยครับมันงามดีครับว่าเบิ่งดูครับโอ้ยการดูแลรักษาเนี่ยครับหมากนัดนี่มันเฮ็ดยากบ่หน้าเนี่ย
ก็ก็ก็ไม่ยากครับ
บ่ยากเลย
ก็ ครับ
บ่ยากแล้วเจ้ามืออาชีพเนาะ <laughs> คันสำหรับมือใหม่เด้ครับเฮ็ดใดเนี่ยค่อยสิปลูกได้
ก็ก็มือใหม่ก็ไม่ยากเหมือนกันครับ
อืม
ก็
ปลูกระยะห่างส่ำใดครับเนี่ย
ง่ายๆ อันนี้ ห้าสิบครับ
ปลูกเป็นคู่เป็นบ่ครับนี่
ครับผมปลูกเป็นคู่ครับ
ระยะนี้บ่ครับห้าสิบนี่
ใช่ครับ ห้าสิบเซน
โอ้แล้วอันนี้เดี๋ยวห่างส่ำใดครับ
อันนี้ก็สามสิบสี่สิบเซนครับสามสิบ
โอ้ ปลูกแล้วหญ้าหญ้าบ่ได้เกิดเลยติครับมันคุ้มหญ้าเลยทีนี่
ก็ปลูกแล้วก็ฉีดยาคุมครับ
โอ้ฉีดยาคุ้มได้คือกันกับอ้อยนี่แล้วติ
ยาคุมหญ้า ก็ก็ฉีดยาคุมหญ้าได้
ยาตัวเดียวกันบ่ครับกับอ้อย
แต่คนละอย่างครับ
เอาคนละอย่างอีกที
ครับมันคนละอย่าง
อ่ามีแต่งามๆปลูกได้จากเดือนแล้วนี่น่านี่
อันเนี้ยแปดเก้าเดือนแล้วครับ
แปดเก้าเดือน
ครับ
แล้วมันจะเป็นหน่วยจากเดือนครับเนี่ย
ก็เริ่มจะออกแล้วครับ
เนี่ยเริ่มออกแล้วตี
ครับเริ่มเริ่มเริ่มจะออกแล้ว
โอ้ก็บ่เห็นจากหน่วย
มันมันจะเริ่มจะออกแล้วครับ
โอ้นี่นี่นี่หน่วยมันนะพี่น้องเห็นแล้วครับนี่ นี่เริ่มเป็นหน่วยแล้ว โอ้มันเป็นบ่พร้อมกันตลอดตีหน้าท่านเนี่ย
ครับผมเนี่ยมันมันจะเริ่มจะออกแล้วครับเนี่ยมันเนี่ย
อ่า โอ้ใช่มันเริ่มออกเป็นได
เนี่ย ใบมัน จะสั้นลงครับ ปลายใบมันจะสั้นลงครับ
โอ้ปลายมันสิสั้นลงมันเตรียมตัวออกแล้วพี่น้องเบิ่งไว้เลยครับนี่
มันจะออกแล้ว ครับผม
ปกติมันสิยาวออกไปเรื่อยเป็นบ่หน้าใบวันนี้มันสั้นคือว่ามันสิออกลูกว่ะ
ครับ ครับ
มันปัตตาเวียเนาะ
ครับ
ปาด ปลูกพันเดียวเลยตีหน้าเนี่ย
มีพันเดียวครับที่ส่งโรงงาน
โอ้ส่งโรงงานอย่างเดียวเลย
ครับ
ถึงเวลาเพิ่นมารับเองหรือต้องเอาไปส่งเพิ่นก็คำนี่
ก็ มีเขามาเอาเองครับ
เขามาเอาเองเลย
ใช่เหมารถเขาไปครับ
โอ้ เพิ่นประกันราคาไว้บ่ไหนน่ะนี่
มันจะ ไม่ประกันครับ
บ่ประกันเลย
ใช่ขึ้นขึ้นตามขึ้นลงตามลงครับตามราคา
โอ้ ตามราคาตลาดเลยเนาะ
ตลาด ครับ
อ่าแต่บางนั้นอีกบ่ทำเงินให้ปีละหลายอยู่หรือนี่แม่น่านี่แม่
ก็ก็ก็เยอะอยู่ครับ
เบิ่งกับเบิ่งทีเราดิลาดเอียงเด้ครับนี่ เบิ่งต้นทุเรียนเราเด้อครับอย่างงามผู้ใดอยากรู้ว่าเรา เฮ็ดจังใดคลิปก่อนๆก็มีเด้อครับ <laughs> ไปไล่เบิ่ง แต่ว่ามื้อนี้ก็สิเอาจากคลิปอยู่ล่ะครับพุ่นน่ะ จากมันไว้แล้วเบิ่งใบของเราแตกดีต้องสอบถามเราไหมครับ สอบถามไม่ไงเราจำซื้อยากับบ่ได้พี่น้องงวดก่อน
<laughs>
แต่ว่ามาเบิ่งของเราดูครับบ่ปุ้ยยางงามหมักนัดก็งามหมักทุเรียนก็งาม แต่ว่าปลูกพร้อมกันยุ่นบ่น่าทุเรียนเนี่ย
ครับผมปลูก
แต่ว่าทั้งนี้มันก็งามในระดับของมันอยู่เนาะแต่ว่าสู่ข้างล่างบ่ได้เนาะ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นที่ดินลูกรังก็มีครับ
อ๋อเนี่ยมันเป็นดินลูกรังอะพี่น้องครับเบิ่งดูว่า
มันมันเป็นบางพื้นที่ครับ
ทำงานสามคนพ่อแม่ลูกนี่ตีหน้าเนี่ย
ครับ
อาดเบิ่งพี่น้องเบิ่งมังนัดเราด้วย แต่ละล่องแต่ละลอกนี่ ทำเงินให้ผลผลิตแต่ละปีได้จากตันหน้ามังนัดเนี่ย
ก็ บางปีก็ได้น้อยบางปีก็ตามผลผลิตครับตามตามฝนครับ
แต่ว่าต่อไปก็สิผลผลิตหลักสิเป็นทุเรียนเนาะ
ถ้าฝน ใช่ครับ
นี่มันคือ
ถ้าออกหมดนี้ไม่เกินอ่ะยี่สิบสามสิบตันนะครับ
ปาดยี่สิบสามสิบตัน มันถึงโลละจากบาทหน้ามันเนี่ย
ก็เดี๋ยวนี้มันโลละสิบสี่บาทครับ
อ๋อโลละสิบสิบสี่บาท
ครับโลละสิบ
หน่วยหนึ่งมันบ่ไปได้หลายโลอยู่หรือหน้าหน่วยหนึ่งไหม
โลหนึ่งก็สองโลกว่าครับ
โอ้นี่นั่นมันกำลังเริ่มเป็นหน่วยหน้าไหมมาเบิ่งทั้งพี่
โลหนึ่งก็สองโลกว่าเนี่ย
เนี่ยครับมันกำลังเป็นพี่น้องเห็นบ่ครับ
ใช่
อู้งามแท้ว่ะวันนั้นอิหยังวักอังล่างอยู่อิหยังเอาไปกินนั่นน่ะ
อ๋อมันมันเน่าครับ
มันสุกก้อนหมูติ
มันมัน ไอกระแตมันเจาะครับ
โอ้
มันมันจะเป็นแบบนั้น
ผมที่เราค้นพาได้บ่นี่หน้าพางที่มันบ่บาดคาบ่นี่
ก็ใส่กางเกงขายาว
โอ้
<laughs> เข้าไป
พี่น้องครับว่า ปาด
มันจะมีคนงานมาหักได้ครับ
เนี่ย
คนงานเขาเขามาฟันใบเขาหัก
โอ้ย้ำย้ำปลูกเอาอันส่วนนี้บ่น่าปลูกนี่บ่
ครับผมเนี่ย เนี่ยแบบนี้ครับมันจะเป็นแบบเนี้ย
นี่นะ โอ
มันจะเป็นแบบนี้
้ แสดงว่าไผสิปลูกต้องมาจองคิ้วเจ้าไว้บ่ย้ำนั่นครับนี่
ก็ไม่จองครับ <laughs> มันก็มีพันธุ์ขายอยู่ครับ
โอ้มีพันธุ์ขายอีกคือเขา
ใช่ครับ
ว่ามันต้องรอเก็บผลผลิตค่อยสิได้ปลูกไหมครับนี่
ใช่ครับ
เบิ่งดูครับพอเห็นบ่ อาดหมากนัดหรือว่าสับปะรดนี่ครับงามงาม
แต่ปีนี้ราคาดีครับผมสับปะรด
ราคาดีพร้อม
<laughs> ครับ
เพิ่นว่าราคาสิดีแม่นบ่
ใช่ครับผม
<laughs> แต่ว่าเวลาหน่วยออกมาดีแท้บ่
<laughs> ดีครับดี
อันนี้สิออกสู่ตลาดเดือนใดนะสมสมเป็นหน่วยนะ
ศพ เป็น อยู่ประมาณเดือนสามเดือนสี่ครับเดือนสี่ครับ
โอ้ป้าทั้งพี่ออกหน่วยหลายแล้วครับบัวเห็นมันสอดออกมาหลายแล้ว ลองดูพี่น้องอาชีพ เป็นพืชเสริมเราได้เนี่ยครับอยู่ในสวนทุเรียนเนี่ยครับนี่ บ่ปล่อยเนื้อที่ให้ว่างเว้นเลย
เป็นรายได้เสริมครับ
เป็นรายได้เสริม แต่ว่าเม็ดเงินหลายกว่าพวกผมเฮ็ดให้อ้อยอีกเด้อพี่น้องครับนี่อันนี้ปลูกไม้ตีหน้าคือสงเตี้ยๆเนี่ย
ใช่ครับ
โอ
ทุเรียนไอ้
้ นี่ปลูกไม้อีกครับ
สับปะรดปลูกใหม่ครับอันนี้ปลูกได้สี่ห้าเดือนครับ
สี่ห้าเดือนได้ครับนี่ สี่ห้าเดือนนี่ต้องใช้ปุ๋ยจากรอบแล้วหน้านี่
อันนี้ใส่ปุ๋ยสองรอบครับ
ใช้ปุ๋ยสองรอบ ยายาโรคภัยมีบ่ครับ
ส่วนมาก สับปะรดไม่มีโรคครับ
โอ้เฮ็ดง่ายด้วยสันไหมครับนี่
ก็ก็ง่ายครับ
ปาด เพิ่นว่าเฮ็ดง่ายพี่น้องผู้ใดสนใจล้อมมึงเด้อครับพุ่นน่ะ สับปะรดนี่เก็บผลผลิตแล้วทำลายทิ่มเลยบ่ครับหรือจังไดเนี่ย
ก็มันมีตอสองได้ครับ
โอ้ได้ต่อสองอีก
ครับได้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 ตอสอง
อ้าวเว้าเข้าท่าเสร็จแล้วพี่น้องครับนี่ เอาติดหัวมันแล้วต่อซองมันสิออกมาจังไดน่ะ
ก็เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับเนี่ย
โอ้หน่วยไหลครับพี่น้อง
ตอสองมันจะออกข้างแบบนี้ครับมันจะมี
โอ้มันเป็นเป็นนอออกข้างเนี่ย
ใช่ มันมันจะเป็นหน่อออกมาครับ
เอาได้สองต่อดีครับต่อสามบ่ได้บ่
ตอสามไม่ได้แล้วครับลบแล้ว
โอ้ ต่อสามก็บ่ได้แล้วพี่น้องได้สองต่อ
ได้สองตอ
แต่ว่าผลผลิตมาแต่ละรอบก็คุ้มค่าแล้วแม่นบ่น่ะ
ครับ
สมมุติลงทุนไร่นึงนี่สิใช้งบประมาณหลายปานใดน่ะ
หนึ่งไร่ก็อยู่ประมาณ สัก สองสามพันครับ
สองสามพัน
สองสามพันหน่อครับ
โอ้สองสามพันนอนแล้วราคานอนละจากบาทครับ
อันเนี้ย ยังไม่รู้ครับช่วงเนี้ย
เจ
เพราะว่ามันมันก็แล้วแต่ราคา
โอ้
จะขึ้นจะลงครับ
ว่าครับเบิ่งแล้วปลูกบ่ให้ว่างเว้นนี่ครับ <laughs> นี่ผมถ่ายคลิปสับปะรดเด้อพี่น้อง <laughs> พี่น้องที่เบิ่งแต่หมักทุเรียนนี่ผมรู้จักอยู่เด้เนี่ย ว่ามีไทยแขกเรามาหาอีกแล้วพุ่นครับพุ่น สวนเรากำลังโด่งดังครับแต่ว่าทุเรียนไว้แล้ว ผู้ใดที่มากินทุเรียนรอปีหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
รอเดือนเจ็ด
รอเดือนเจ็ดปีหน้ามันละ
ปีหน้าครับ
มันไว้แล้วครับนี่โอ้นี่ปลูกใหม่ๆเลยเนาะนะเนาะ
ครับอันอันนี้ก็ปลูกได้หกห้าหกเดือนครับ
ห้าหกเดือนนะครับนี่
เพราะฝนมันตกเยอะ
ดินเราก็โน้นดินแห่ปลูกอีหยังก็งามไหมครับดินบ้านเพิ่นไหม เพิ่งทุเรียนเพิ่นดูครับอย่างงามเลยหัว อันนี้ล็อกนี่กำลังสิ อันนี้ปลูกมากอย่างนั้นนะมาเงาะดิ
เงาะครับ ถึงเงาะ
แล้วก็มีปลามันพร้อมนี่ครับเราเอาทุกอาชีพอีหลีครับบ่มีที่ให้ว่างเว้นเลยพี่น้อง เบิ่งดูครับพุ่นน่ะ เบิ่งหม่องใดว่างบ่บ่มีหม่องว่างเลยครับว่ะ เอาครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละครับพามาเบิ่งป่ามังนัดในสวนทุเรียนซื่อๆครับ ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์แน่เด้อครับ ขอบคุณที่ทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ